ดีมันมีพี่มากพระโขนงอ่ะไม่รู้ทำจริงเลยอ่ะ
ครับ วันนี้นะครับ ครอบครัวผมและครอบครัวจันพิทักษ์นะครับ ก็ได้บวชลูกชาย ซึ่งลูกชายก็อายุ 28 แล้วนะครับ เขายินดีบวชให้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศล วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานบวช ลูกกับผมพร้อมครอบครัวนะครับ เมื่อสักครู่นี้ท่านอธิการอเนก ซึ่งเป็นลุงก็ได้ อวยพรทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้ก็สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ วันนี้การต้อนรับขาดตกบกพร่องประการใดนะครับ ครอบครัวจันพิทักษ์ขอน้อมรับผิดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่าน เดินทางกลับโดยสุขภาพนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการชวลิต จันพิทักษ์นะครับ ที่ได้กล่าวขอบคุณกับท่านผู้เกียรตินะครับต่อไปเราได้ฟังเสียงนาคสักเล็กน้อยนะครับได้กล่าว อะไรกับท่านผู้เกียรติสักเล็กน้อยนะครับเรียนเชิญนาคปฐมพงศ์นะครับ
สวัสดีครับ ขอขอบคุณบรรดา ผู้หลักผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุก ๆ ท่านเลยครับ ที่ให้เกียรติมาในงานอุปสมบทของกระผมในครั้งนี้ครับ การต้อนรับ ขาดตกบกพร่องประการใดก็ขอ อภัยในที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการชวลิต จันพิทักษ์คุณครูแสงศรีจันพิทักษ์และก็ นาคปฐมพงศ์ประจำพิทักษ์นะครับและในช่วงต่อไปจะได้เรียนเชิญนะครับได้ลงไปขอบคุณ ท่านผู้เกียรติที่อยู่ข้างล่างนะครับขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือให้กับครอบครัวจันพิทักษ์อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ครับและในช่วงต่อไปนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้รับประทานอาหารนะครับอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับ แล้วก็ฟังเพลงเพราะๆนะครับจากทางวงดนตรีนะครับ แล้วในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา 8 นาฬิกานะครับท่านที่ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่ว่างจากภารกิจนะครับได้ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับได้บวชนะครับปฐมพงษ์จันพิทักษ์ในเวลา 8 นาฬิกานะครับที่วัดจระเข้ตายนะครับ ครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับผม ในนามของเจ้าภาพขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้เกียรติมาในงานวันนี้นะครับและขอเรียนเชิญทุกท่านได้รับ ประทานอาหารนะครับและก็ฟังเสียงเพลงไพเราะในช่วงต่อไปนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
คนใด มองไปทำไมถึงไม่เห็นหน้า หรือเป็นที่ไม่มาเชื่อนะน้องนะจึงมองหาไม่เห็น แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหน มองครั้งใดหัวใจผมเต้น คนที่แต่งสีบานเย็นใช่ไหมใช่ไหมผมรอเล่นหรอคุณ แฟนผมคนไหน ที่น้องทาเล็บหรือยาหรือวัยรุ่น โอ้แม่เนื้อละมุนน้ำหอมอย่างอุ่นที่กินแก้มนางแฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหนได้มอบหัวใจเอาไว้เพียงข้าง อย่าให้พี่พันข้างเชียวนะเรื่องนะเป็นใจบ้างเถอะแฟน แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหนได้มอบหัวใจเอาไว้เคียงข้าง อย่าให้พี่ฟันข้างเชียวนะเชียวนะเป็นใจบ้างเถอะแฟน
นี่วันใน อาทิตย์เกณฑ์คนมาทำความสะอาดทิ้ง
ช่วงนี้ฟังเรื่องสาวกันไปนะครับ รักตัดตอน
รักแกทิ้งอาทิตย์ก็มากวาดมา
ฉันหนักมาโดนรักแต่ตอน ปวดหนักมาโดนรักแต่ตอนที่เรารักตอนคงต้องสู้แก่ รายการมาเกิดมาแก่ ตอนนี้รอแต่รักแต่แง่แม่บังอาจ